สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ผมอยู่วัดหนองคูบ้านหนองคู ตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ อ่ะ พาทุกท่านมาเบิ่งบรรยากาศของการตั้งเวทีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทำการแสดงอยู่วัดหนองคูนะครับมื้อแลงครับวันนี้ วันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 นะครับ โอ้มื้อนี้หมอลำ คณะใหญ่สองวงเลยนะครับเล่นอยู่ในจังหวัดศรีสะเกษก็คือ ระเบียบวาทศิลป์นะครับเล่นอยู่อำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่นอยู่อำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับ
ยายไปเอาเงินก่อน
นี่ครับเป็นบรรยากาศของการตั้งเวทีครับ นี่ครับเสื่อสาดเพิ่นก็มาแล้วพี่น้อง เต็มหน้าเวทีแล้วครับพี่น้องครับนี่ สาวน้อยเพชรบ้านแพง อยู่วัดหนองคูนะครับบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง บรรยากาศของการตั้งเวทีได้แล้วล่ะครับจาก 40% แล้วล่ะครับพี่น้องครับ โอ้เวทีใหญ่อลังการครับ มื้อนี้วันที่1นะครับพี่น้องครับ1พฤศจิกายน 2567 มีหมอลำ2คณะใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับอยู่ในจังหวัดศรีสะเกษ คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเรียนอยู่วัดหนองคู ตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเฮาและก็ระเบียบวาทศิลป์นะครับทำการแสดงอยู่ที่ อำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับวัดสว่างวารีรัตน์อำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็คือเวทีหมอลำของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับกำลังตั้งเวทีอยู่ครับพี่น้องครับ โอ้ลำโพงเพิ่นพี่น้องครับสุดยอดครับ เวทีใหญ่ครับพี่น้องครับใหญ่จริงนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับเล่นอยู่ที่ วัดหนองคูตำบลจานนะครับวัดหนองคูบ้านหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ นี่ครับเสื่อสาดเพิ่นก็มาเตรียมความพร้อมไว้แล้วพี่น้องโอ้ ตอนนี้เสื่อสาดก็เต็มแล้วเด้อครับพี่น้องครับผู้ใดมาสานี่บ่มีหม่องนั่งเด้อพี่น้องเลยนี่ครับ เพิ่งเสื่อสาดเพิ่นครับเต็มเบิดแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้พื้นที่กว้างครับพี่น้องครับ โรงเรียนบ้านหนองคูนี่ครับพี่น้องครับผมอาคารโรงเรียนเพิ่นนะครับอยู่ข้างๆวัดเลยนะครับพี่น้อง นี่เป็นบรรยากาศของ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเพิ่นมากันแล้วครับพี่น้องครับ โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับมื้อนี้ รับรองว่าม่วนแท้แน่นอนครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ วัดหนองคูบ้านหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เอาไปละครับอย่าลืมอย่าพลาดกันแล้วกันเด้อครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ